กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden ในเวลาทำงานนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาทักทายอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนมื้อนี้ที่มาขอแก้โตนะจ๊ะนะ <laughs> บ่ได้มาแก้โตจ้ะมาอธิบายนะจ๊ะเนาะฟังบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นก็ทนฟังแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจ้าทุกคนจ๋า <coughs> สาวเหลือหน่อยกะก่อนอื่นสาวเหลือหน่อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากะสาวเหลือหน่อยกะที่มานั่นแก้ผ้าเอาหน้ารอดกับบ่แม่นนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากะตามที่เห็นนะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกะทำงานจ้ะพี่น้องจ๋ากะเคยบอกนะจ๊ะเนาะแต่หากว่า กะสาวเหลือหน่อยกะขอโทษกับขออภัยช่องที่เพิ่นมามาตำหนินะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกะยอมรับคำตำหนิแต่โดยดีเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าว่าเฮาอันบกพร่องอะไรไปบ้างนะจ๊ะเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณช่องอันช่องนั่นนะจ๊ะเนาะที่เพิ่นนั่นนะจ๊ะเนาะที่อัน อันพี่เพิ่นเข้ามาอันตำหนิสาวเหลือหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าสาวเหลือหน่อยอ่านแล้วก็รู้สึกอันบ่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็เลยออกมานั่นเว้าแล้วก็มานั่นแก้ตัวแก้ผ้าเอาหน้ารอดเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสาวเหลือหน่อยก็ ที่แรกสาวเหลือหน่อยทำคลิปนะจ๊ะเนาะทำคลิปลงมานะจ๊ะเนาะหรือว่าเขาไปติดตามหรือเขาไปอัน กดติดตามหรือว่าเขาไป search หาเพิ่นหรือเขาไปชมช่องของเพิ่นนะจ๊ะเนาะก็กดติดตามกดอัน กดติดตามกดหมากกะโลงกันไว้นะจ๊ะเนาะแต่สาวเหลือหน่อยก็พลาดไป น้อยนึงนะจ๊ะเนาะที่ว่าทุกๆช่องแต่ก่อนแต่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยก็กด กดคลิปมันจะมีหมากกะโลงที่ว่านั่นตัวโป่งๆแล้วก็ตัวดำๆแม่นบ่จ้ะสาวเหลือหน่อยก็ บ่ได้กดตัวดำไว้เนาะจ๊ะเนาะก็คลิปบางคลิปเพิ่นก็ขึ้นบ่ขึ้นมานะจ๊ะเพราะสาวเหลือหน่อยบ่รู้เนาะจ๊ะเนาะว่าเฮาต้องอันกดติดตามทุกคลิปจังซี่บ่อันมีหมากกะโลงสีดำๆอยู่นะจ๊ะนะสาวเหลือหน่อยบ่ได้กดไว้จ้ะทุกคนจ้ะกับพลาดไปตรงนี้นะจ๊ะเนาะคือเราพลาดตรงนี้ไปเนาะจ๊ะเนาะก็มาช่วงหลังๆนี่สาวเหลือหน่อยก็กดตัวดำไว้เนาะจ๊ะเนาะก็บางเที่ย บางทีอัน มีอันทุกๆคนเข้ามาก่อนนะจ๊ะเนาะกับเวลาเฮาก็ต่างกันจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ต่างกันหกชั่วโมงนะจ๊ะเนาะกับเมืองไทยเวลาสาวเหลือหน่อยอัดคลิปลงไป เอ่ม ก็เป็นเวลานอนของอันอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ อยู่ต่างประเทศเวลาอาจจะบ่คือกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าก็สาวเหลือหน่อยก็ขอโทษขออภัยณตรงนี้ด้วยเลยนะจ๊ะเนาะเวลาบ่ต่างกันเลยกับสาวเหลือหน่อยก็พยายามนะจ๊ะเนาะก็หาเวลาจ้ะอาจบ่มีเวลากับกะบ่มีเวลากับแม่นจ้ะเวลามีกับมีก็คือตอนตีห้าถึงหกโมงนะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกะเข้ามาตอบคอมเมนต์แล้วตามไปกดจ้ะแต่ช่องอื่นๆที่สาวเหลือน้อยบ่ได้กดหมากกะโลงดำๆไว้เฮาก็บ่สาวเหลือน้อยก็พลาดตรงนี้ไปเนาะจ้ะเนาะกับ กะ กะขอโทษมาหลายๆเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแต่ว่าสาวเหลือน้อยก็สิพยายามเนาะจ้ะเนาะเข้าไปหาจะพยายามจะปีกเวลาเนาะจ้ะเนาะกับ เอ่อเฮาก็เป็นมนุษย์ทำงานเนาะจ้ะเนาะก็บ่ค่อยมีเวลาหลายก็ อาจสิทุกคนอาจสิบ่เข้าใจอาจสิบ่คือกันเนาะเนาะจ้ะเนาะก็ ก็สาวเหลือน้อยก็ บ่ได้เสียใจจ้ะแต่ก็ยอมรับแต่ตรงนี้ไปเนาะจ้ะเนาะว่าเฮาอั่นมีเวลาน้อยซะเหลือเกินเนาะจ้ะเนาะที่ที่เข้าไปอั่นตามอั่นทุกช่องนะจ๊ะเพิ่นเพิ่น ก็ สาวเหลือน้อยก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะก็ผู้ใดคิดว่าสาวเหลือน้อยแย่ก็ตอบก็คอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะเนาะว่าคือสิให้เขามาหาแท้คือบ่เข้าไปหาแหน่ก็พยายามเนาะจ้ะเนาะสาวเหลือน้อยก็สิพยายามเนาะจ้ะเนาะให้หลายกว่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ แต่จะจะให้สุดความสามารถเลยเนาะจ้ะเนาะก็บ่รู้ว่าจะจะถูกใจอันอันเพื่อนๆใน YouTube ชาว YouTube หรือเปล่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ที่ ที่พยายามให้หลายกว่านี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าสาวเหลือน้อยก็เอ่อ เอ่อ พลาดไปก็คืออันบทเรียนของเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็ เพิ่นเพิ่นอาจจะบ่มี เพิ่นอาจจะมีเวลาหลายกว่าสาวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะตามมันเข้าไปทุกช่องเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอาจจะมีหลายกว่าแต่สาวเหลือน้อยก็ มีเวลาก็ ก็ เป็นสัดส่วนจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า เฮาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะต้องต้องทำงานเลี้ยงดูเจ้าของจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่เมืองไทยก็อีกอีกอีกกรณีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอาจจะทำงานอยู่กับบ้าน หรือว่าขายของอยู่กับบ้าน แล้วก็ว่ามีอินเทอร์เน็ต เหลือเฟือหรือว่าบ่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 รู้เนาะจ้ะเนาะแต่หากว่านั่นสาวเหลือน้อยก็สิพยายามปลีกตัวและปลีกเวลาเข้าไปคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะแต่ช่วงหลังๆมานี่สาวเหลือน้อยก็กด กระดิ่งตัวดำๆไว้นะจ๊ะ ทุกคลิปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า จ้าทุกคนจ๋าแต่หากว่าสาวเหลือน้อยก็พยายามกดไว้เนาะจ้ะเนาะก็ ก็ เวลาสาวเหลือน้อยอัดคลิปลงไปก็เป็นเวลานอนของอันไทบ้านเนาะจ้ะเนาะอันเพื่อนเพื่อนเพื่อนชาว YouTube เนาะจ้ะเนาะสาวเหลือน้อยก็ พอตกแลงมาเลิกงานสี่โมงก็กลับไปบ้านเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ากลับไปกลับไปอั่นแต่งตัวเฮ็ดกับข้าวไว้ทำงานอีกอีกมื้อต่อไปจ้ะอาจจะมีเวลาก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะก็พยายามต่อไปนี้สาวเหลือน้อยก็สิพยายามตามไปกดที่ว่าบักกะโลงสีขาวๆนะจ๊ะตัวใสๆนะจ๊ะเนาะตามไปกดให้นะจ๊ะเนาะแต่หากว่า เอ่อสาวเหลือน้อยก็ ก็ เข้าไปเบิ่งตรงที่ว่าสาวเหลือน้อยเคยกดตัวดำๆไว้ก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นนะจ๊ะเนาะแต่ก็บ่ทันเพิ่นนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นเอ่อเฮาอัดคลิปลงไปก็อีกเวลาหนึ่งแล้วเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเฮาก็อีกเวลาหนึ่งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็ก็ เห็นใจสาวเหลือน้อยนำนะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดก็คิดว่าสาวเหลือน้อยแย่หรือว่านั่นบกพร่องอิหยังก็เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิได้เนาะจ้ะเนาะสาวเหลือน้อยยอมรับตรงนี้ได้เนาะจ้ะเนาะก็พยายามเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าผิดเป็นครูของเฮาเนาะจ้ะเนาะความผิดก็คือ ตำหนิก็คือเป็นอันเป็นอัน เป็นครูของเรานะจ๊ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยนะจ๊ะขอบคุณอันพี่ช่องคนนั้นนะจ๊ะเนาะที่เขามาตำหนิสาวเรือน้อยจ้ะอ่านแล้วก็รู้สึกบ่ดีนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็เลยออกมานั่นแก้ผ้าเอาหน้ารอดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะไปแล้วนะจ๊ะเนาะกะผู้ใดคิดว่าสาวเรือน้อยแย่กะโอเคนะจ๊ะเนาะเขามาตำหนิได้นะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็พยายามที่ปรับปรุงตัวและ ให้เวลามากที่สุดนะจ๊ะเนาะกะเฮามนุษย์ทำงานนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องเข้าใจนำตรงนี้นำนะจ๊ะเนาะกะสาวเรือน้อยกะเข้าไปทุกช่องคือกันละจ้ะแต่หากว่าก็เข้าไปหน่อยยอมรับเข้าไปหน่อยมากเลยเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่า จะมีเพื่อนๆเขามาหาเฮาก่อนนะจ๊ะแต่สาวเรือน้อยก็บ่เคยพลาดเลยนะจ๊ะเนาะจ๊ะเนาะที่เขาที่เขาไปหาเพิ่นจ้ะพอเขาไปหาเพิ่นแล้วก็เห็นหมากกระดิ่งสาวเรือน้อยก็กดตัวดำๆไว้นำจ้ะพี่น้องจ๋ากะ ขอบบุญขอบคุณเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมนะมาตำหนิและติเตือนสาวเรือน้อยจ้ะพี่น้องจ๋ากะช่องใหม่ๆกับบ่ฮู้เรื่องนะจ๊ะเนาะกะสู่ช่องเก่าๆเพิ่นบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะเพิ่นผ่านหนาวผ่านร้อนมาหลายแล้วกะเพิ่นก็อันมีประสบการณ์หลายกว่าเฮาเนาะจ๊ะเนาะกับขอขอบบุญขอบคุณพี่คนนั้นเนาะจ๊ะเนาะไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะไปทำงานก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีเนาะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า